แพทย์มุกดาหารผ่าตัดคลอดสาวอัมพาตจากเหตุถูกงูกัดแล้วหลังอายุครรภ์ครบเก้าเดือนเป็นทารกเพศชายสุขภาพแข็งแรงดีขณะที่ครอบครัวหวั่นพิษงูจากแม่ตอนท้องอาจส่งผลถึงสมองของลูก ตำรวจระยองแถลงรวบสามผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าเสี่ยรถมือสองหลังออกอุบายให้เหยื่อหลงเชื่อก่อนจ่อยิงเผาขนยัดศพใส่กระสอบข้าวทิ้งกลางไร่มันหวังชิงเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทหลบหนี ชาวบางปะอินจังหวัดอยุธยาฮือฮาพบเห็ดประหลาดโผล่โคนต้นโพขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายหัวสิงโตชาวบ้านแห่กราบไหว้ด้านอบต.ขอร้องหยุดลูบคลำหวั่นเห็ดเฉามือตาย นัตสึหนุ่มญี่ปุ่นทุ่ม เจ็ดแสนแปดหมื่น ดอลลาร์เอาชนะคู่แข่งประมูลพรหมจรรย์นักศึกษาสาวชาวบราซิล
The twenty-year-old female, named Katrina, stumbled across the Virgins Wanted website and made a
ขณะที่เธอไม่หวั่นสังคมมองว่าขายตัวเ ผยครอบครัว รับได้ยันทำแค่ครั้งเดียว
อ้าวอึ้ง
ประมูลพรหมจรรย์
ประมูลพรหมจรรย์ก็คือประมูลแล้วก็ได้ไปนอนด้วย
อืม
พูดง่ายๆ
อ๋อ เออเออ
ใช่ไหมเท่าไหร่นะเจ็ดแสนเท่าไหร่นะ
เจ็ดแสนแปดหมื่นดอลลาร์
เจ็ดแสนแปดหมื่นดอลลาร์
ครับ
เอง
ยี่สิบสี่ล้าน
ประมาณยี่สิบสี่ล้านบาท
อ๋อนี่คือมีคนประมูลได้แล้วเหรอ
ใช่ก็เนี่ยหนุ่มอะไรนะคนนั้นใช่ไหม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเออ
โอ้เลยโอ้โห พวกนี้น่าเกลียดนะ
เขาก็บอกแล้วเขาไม่แคร์สังคม
อืม
เขาทำครั้งเดียว มีเรื่องดีๆนะครับในวันรักต้นไม้แห่งชาติ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีนะครับปีนี้ที่ผ่านมานั้นทาง ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะครับคุณอาทรสินสวัสดิ์ก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในโครงการกฟน.รักต้นไม้นะครับ ก็ทำขึ้นมาเป็นประจำนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมของพนักงานเข้ามาช่วยกันนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวในสถานที่ทำการและเพิ่มปริมาณออกซิเจนในอากาศนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนบริเวณใกล้เคียงให้มีคุณภาพก็ถือเอาวันรักต้นไม้แห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเป็นวันจัดกิจกรรมนะครับก็ทำกันที่แถวบางพูดฮะอันนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการผลิตเสาไฟฟ้าด้วยนะครับกำหนดพื้นที่ปลูกนะครับในแนวรั้วบริเวณลานเก็บวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าปีนี้เขาร่วมกันปลูกต้นอโศกอินเดียฮะอันนี้เป็นต้นไม้ที่มีความเหมาะสมกับการเป็นแนวป้องกันฝุ่นละอองเป็นอย่างดีเลยนะครับก็มีพนักงานของทางการไฟฟ้านครหลวงน่ารักมากแต่ละคนนะฮะ
ครับ
เสื้อสีนี้นะฮะดูแล้วก็สดใสแล้วก็มีจิตอาสาจากชาวบ้านนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช่ไหม
อืม
ชาวกฟน.ไปช่วยกันปลูกต้นอโศกนะครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ฮะ ปลูกง่ายทนต่อทุกสภาพอากาศแล้วก็สวยงามเป็นระเบียบด้วย
อืม
อันนี้ข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
ต้นอโศกอินเดีย
เนี่ย
เนาะนี่แบบนี้ ดีนะจะทำรั้วเนี่ยแล้วก็ใช้ต้นไม้ปลูกเอาไม่ต้องไปทำไม้ไม่ต้องไปทำเป็นเป็นรั้วเหล็กเนี่ย
ดี เออ ใช่
ครับ
ใช้ต้นไม้ดีกว่า
ครับ
นะฮะ เอาละฮะมีอีกงานหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนให้ไปนะครับงานอตกเกษตรคุณภาพตลาดสดน่าซื้อเลื่องลือกล้วยไม้งามเปิดแล้วนะครับวันนี้นะฮะเขาจะเขาจะมีงานตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับวันนี้เปิดงานนะครับก็มีทางผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อการเกษตรนะฮะหรือว่าอตกคุณธเนศพลธนบุญยวัฒน์นะครับกับดรกนกคติการที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรฮะมาเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดในวันนี้นะฮะในงานอตกเกษตรคุณภาพนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอยู่สองส่วนนะฮะกิจกรรมตลาดสินค้าเกษตรคุณภาพนะฮะก็จะมีตลาดกล้วยไม้ตลาดไม้ประดับนะครับมีการให้ความรู้การดูแลกล้วยไม้นะครับมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในโครงการ พระราชดำรินะครับมีการจำหน่ายกล้วยไม้นะฮะใครชื่นชอบเนี่ยไปเลยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าร้านนะฮะสำหรับกล้วยไม้ร้านค้าเนี่ยนะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เด่นๆนะฮะ
โอ้โห
จากหลายหลายจังหวัดนะฮะผ้าไหมก็มีนะฮะเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะฮะ แล้วก็ส้มโอทับทิมสยามจากนครศรีธรรมราชนะครับสับปะรดภูแลจากเชียงรายมะขามหวานจากเพชรบูรณ์โอ้โหนี่นะฮะปลาช่อนสิงห์บุรีหมูยออุบลราชธานีไข่เค็มใบเตยเออเฮ้ยแปลกดีไข่เค็มใบเตยกาญจนบุรีนะฮะ
อื ม
มีผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์อย่างเช่นไก่ย่างโคราช อาหารแปรรูปจากเป็ดเขาบอกมีลาบเป็ดแช่แข็งนะฮะ
โอ้โห
รับประทานได้เลยนะฮะแล้วก็มี ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปจากผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมเทรนนิ่งก็คือมีวิทยากรที่ชำนาญการนะครับฝึกอบรมฝึกทักษะด้านการเกษตรนะฮะอย่างเช่นการปลูกผักไฮโดรโปนิกอย่างง่ายๆนะฮะการจัดสวนถาดการทำน้ำสลัดผลไม้การทำวุ้นผลไม้
อืม
นี่ฮะเชิญได้เลยนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมที่ตลาดอตกนะครับ เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มเสาร์อาทิตย์ว่างๆเนี่ยไปผมว่าดีเลย
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ใช่
นะก็เช้าเช้าไปที่ไปที่งานกล้วยไม้ที่อตกก่อน
เออ
ครับ
แล้วก็บ่ายบ่ายแก่ๆก็ไปที่งานหนังสือ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไปที่บูธเนชั่น
เสาร์อาทิตย์นี้สุดท้ายแล้วนะฮะ
สุดท้ายแล้ว
งานกล้วยไม้นี่ดีเลยนะฮะก็
ครับ อืม
เดี๋ยวต้องบอกไปบอกพี่ศักดิ์ชัยกายของผมหน่อยละนิตยสารลิฟเพราะแกชอบปลูกกล้วยไม้มาก
เหรอ
เดี๋ยวต้อง
โอ
อืม
ให้บอก
้
ต้องให้แกไปนะฮะ เพราะกล้วยไม้นี่ก็ราคาแพงแล้วก็คนไม่รู้ทิศทางเลยนะปลูกก็ยากนะ
ปลูกไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ
ปลูกไม่ขึ้นนะมันไม่สวย
อืม อืม
นะครับอ่ะคุณบรรจงมีรายเชิญนะ
อ่าแล้ววันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมี งานมหกรรมภาพยนตร์ World Film ครั้งที่ สิบ นะฮะเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ สิบ ที่จะจัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์เอสพลานาดซีนีเพล็กซ์รัชดานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยปรากฏว่าได้มีการแถลงข่าวนะฮะถึงการจัดงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่โรงแรมพูแมน ห้องบอลลูมนะครับ ซึ่งงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ สิบ ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีการรวบรวมเอาภาพยนตร์นานาชาติที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย ครั้งนี้ทางบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนก็ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็ Major Cineplex Group นะครับนำเสนอภาพยนตร์คุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกรวม เจ็ดสิบหก เรื่องนะฮะแล้วก็แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกัน แล้วก็มีบรรดาผู้กำกับอิสระชาวไทยนะครับ ซึ่ง ภาพยนตร์ที่ ปีนี้ถูกจับตามองนะครับที่เป็นภาพยนตร์ไทยก็คือภาพยนตร์เรื่องแม่โขงโฮเทล
อื
ก็เป็น
ม
ผลงานของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุล
อ้าว นี่คุณวิกเตอร์อะไรเขาอีกเนี่ย
คุณวิกเตอร์คุณเกรียงศักดิ์ศิลากรก็เป็นผู้อำนวยการเทศกาลภาพยนตร์ไง
อ๋อโอ้โห
ผอ. เวิลด์ฟิล์มนะฮะ
นี่จากเลยานะแหมแกไม่เหนื่อยเลยเนาะแกอึดมาก
นี่ ครับ
อ๋อแม่โขงโฮเทล
ใช่
เออ ก็ติดตามดูนะฮะ
ครับ
อ่ะผมมีข่าวสั้นๆแจ้งให้เป็นข่าวชาวบ้านเกิดขึ้นที่ ที่ชลบุรีนะฮะวันนี้ทางตำรวจที่นั่นได้รวบแก๊งเงินกู้นอกระบบนะฮะสี่คนนายมานพเชิงชัยนายอุดมกงสถิตนายสมทรงศรีนอกนะฮะแล้วก็นายเออายุสิบเจ็ดปีนะครับของกลางเงินสด
อืม
สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทอันนี้คือปล่อยแก๊งปล่อยเงินกู้
ครับ
แล้วก็เก็บดอกเก็บเงินต้นโหดมากวันหนึ่งเนี่ยเก็บหมื่นหนึ่งนะฮะ
โอ้โห
นี่นะมีเจ้าของร้านเวดดิ้งร้านหนึ่งนะครับไปกู้เงินมา สองแสน นะครับ
อืม
ครับ
แล้ววันหนึ่งต้องจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับจ่ายมาสองเดือนแล้วพอเดือนที่สามสะดุดสะดุดไปหน่อยหนึ่งเนี่ยมันเข้ามายึดทรัพย์เลย
อืม
โอ้โหเนี่ยฮะ
อืม
นี่นะครับก็เป็นเครือข่ายเดียวกันกับนายพานจากจังหวัดจันทบุรีนะครับที่บุรีรัมย์วันนี้ตำรวจได้จับกุมตัวนายสมพร
โหดมาก
เอี้ยงสันเทียนะครับแล้วก็นายประเสริฐบุญมีอันนี้เป็นแก๊งขโมยหัวรถไถนะครับตามท้องนาต่างๆที่นาต่างๆที่ชาวบ้านเวลาไถนาทำนาใช้รถไถเสร็จแล้วอาจจะแบบ จอดทิ้งไว้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ไอ้นี่มันก็จะไปตะเวนนะครับไปขโมยหัวรถไถนะครับแล้วเอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าได้เครื่องละหมื่นหนึ่งหมื่นสอง
เออ
มันไม่ได้ขโมยทั้งคันนะ มันขโมยเฉพาะส่วนหัว
เสร็จแล้วเขาก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี
ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี
เออ
นะแต่มันขโมยส่วนหัวเนี่ยมันได้หลายหลายเครื่องนะ
เออ
เออ
แล้วก็บรรทุกใส่รถคันนี้ไปนะฮะ
เออเออ
ครับ
แล้วก็ก็ถูกจับนะครับแล้วร้านรับซื้อของเก่าจะโดนด้วยนะครับนี่ที่บุรีรัมย์นะฮะ
ครับ เอาละครับอ่ะปิดท้าย เราไปดูชีวิตของสุนัขตัวหนึ่ง
อืม
ใช้ชีวิตเหมือนคนเลย
ยังไง
ทำไม
ก็ตั้งแต่ตื่นนอนแล้วก็ลุกขึ้นมา
สุนัขใช้ชีวิตเหมือนคน
แต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันอ่ะลองดู
สุนัขแปรงฟันเนี่ยนะ
สุนัขเนี่ยนะ
นี่ นี่อ่ะดูนี่สุนัขจริงๆนะฮะ
เออ
คือคือเขาเอาสุนัขจริงๆมา
ปล่อยเสียงด้วยฮะ
แล้วคนก็
อันนี้คือเสียงปลุกใช่ไหม
เสียงปลุกเห็นไหมฮะ คือเหมือนคนไปแอบอยู่นะฮะ แล้วก็เป็นสุนัขจริงๆเห็นไหมฮะเหมือนกับว่าสุนัขตัวนี้มัน
โอ้ยหา
มันนอนมันอะไรของมันเนี่ย
โอ้ยแค่ขี้ตาด้วย
ใส่เสื้อ ไม่ใช่คนเอาหัวสุนัขมาใส่ฮะเป็นสุนัขจริงๆแต่ตัวคนไปซ่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วเหมือนกับว่าสุนัขมันมันใช้ชีวิตเหมือนคน
เออ แปรงฟัน
แปรงฟันด้วย
โอ้ย นี่กินอาหารเช้า
มีอาหารเช้า
ดื่มน้ำ <laughs> เอ้ยมันมันดื่มมันเลียด้วยนะมันเล่นด้วยนะ นี่หัวสุนัขจริงๆอะนะ
ใช่
ดูทีวีด้วย อื้อหือ อื้อหือ
เปลี่ยน เปลี่ยนช่องด้วย
ขับรถ เฮ้ยเฮ้ย
นะ
อ๋อ
เข้าใจทำ
เออ
เออ create มากเลยนะไอ
create ดีนะ
ครับ
เดียดี
เออทำแล้วก็ดูสนุกสนานดี
อืม
นะฮะก็จบลงตรงที่โดนตำรวจจับ ที่ไปขับรถนั่นแหละ <laughs> นี่แหละอ่ะก็พบกันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
พร้อมกับท่านห้าท่านที่จะได้รับหนังสือทอล์กทีไป
ครับ
คืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ